กับการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน ทีนี้เราจะรักษาสมดุลกันอย่างไรนะคะ ในการที่ใช้พลังงานหลายคนรู้วิธีใช้พลังงานกฎแรงดึงดูดก็มีนะคะ หลายๆคนก็ฝึกแล้วก็ทำได้แล้วก็เก่งด้วยนะ ทีนี้พอบอกว่าการรักษาสมดุลเนี่ยเกิดอะไรขึ้น สังเกตไหมว่า บางคนเนี่ยใช้เวลาทำงานออกไป คืออันเนี้ย เป็นการทำงานที่ว่าทำงานทำงานทำงานแล้วก็เร่งเวลาโดยที่ไหมคะไม่ได้ระมัดระวังหรือ รู้สึกว่าตัวเองต้องพักผ่อนเพราะตัวเองก็คิดว่าตัวเองยังไงก็ แข็งแรงนะทุกคนก็บอกว่ายังไงตัวเองก็แข็งแรงทีนี้พอมาถึงจุดนี้เนี่ย พี่อุ๋มอยากจะ พูดคุยในสิ่งหนึ่งก็คือวันนี้ เป็นวันที่เราก็คุยกันครั้งที่สองนะ บอกว่าในพระคัมภีร์มาระโกบทที่5ข้อ30บอกว่าอย่างนี้นะคะ พระเยซูทรงรู้สึกทันทีว่าฤทธิ์ซ่านได้ออกจากพระองค์จึงเหลียวหลังมาหาฝูงชนตรัสว่า ใครแตะต้องเสื้อเรา ก็คือ ในเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยพูดให้ฟังคร่าวๆเนี่ยเผื่อบางคนยังไม่เคยทราบนะคะว่าในพระคัมภีร์บอกตอนหนึ่งว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเป็นผู้หญิงที่ว่าเขาเรียกว่าโรคโลหิตตกก็คือมีเลือดตกตลอดเวลานั่นเองทีนี้พระองค์ก็ เดินอยู่ในฝูงชนแต่ผู้หญิงคนนี้ก็มีความเชื่อนะ มีความเชื่อว่าถ้าเราแตะ บุตรของพระเจ้าเนี่ยเราต้องหายแน่เลยคือหนึ่ง ผู้หญิงท่านนี้ท่านก็เริ่มด้วยต้นด้วยความเชื่อนะคะจากโรคภัยไข้เจ็บว่า ท่านจะต้องหายแน่ พอสองพอ ก็มุดมุดมุดไปแล้วก็ไปแตะชายฉลองพระบาทเพราะว่า ในสมัยก่อนน่ะในแถบ ประเทศเนี้ยเขาก็ใส่ชุดคลุมยาวๆอย่างนี้ใช่ไหมก็ไปแตะแค่แตะชายแถบพระองค์ก็ทรงทราบนะว่ารู้สึกว่าฤทธิ์มันซ่านออกอ่ะเพราะนั้นเวลาเราได้รับฤทธิ์เดชหรือว่าเราได้รับ มีพลังงานอยู่ภายในใจเนี่ย ภายในตัวเราเนี่ยนะคะแล้วเราก็ใช้นะคะ จนลืมไปว่าพลังงานอันเนี้ยมันออกไปหมดนะเพราะนั้นสิ่งแรกก็คือหนึ่งเราอาจจะต้องกลับมาดูแลสุขภาพคือมาทานอาหารนะคะสองดื่มน้ำสามพักผ่อนให้เพียงพอ หลายคนนะคะก็ มีสุขภาพที่ว่า กลับกลายเป็นว่า บางคนเนี่ย ย่ำแย่ไปเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าลืมดูแลตัวเองหรือบางทีคนที่ รักษาเยียวยาคนอื่นด้วยฤทธิเดชหรือว่าด้วยการอธิษฐานวางมือแบบนี้ตามความเชื่อของ คริสเตียนหรือความเชื่อของในส่วนของ พิธีกรรมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยโดยความเชื่อเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งไม่ได้วางมือรักษา เป็นคุณหมอรักษาคนป่วยเนี่ยจนลืมดูแลตัวเองก็มีนะคะหรือแม้กระทั่ง คนที่ทำงานต่างๆเนี่ย ก็ลืมที่จะดูแลตัวเองด้วยนะเพราะเหตุผลก็คือว่า ไม่ได้คิดไงว่าเฮ้ยพลังงานที่เราใช้ออกไปหรือสิ่งที่เรา ทำหรือใช้ออกไปเนี่ยมันจะทำให้แรงหมดนะคะหรือว่า รู้สึกว่าเอ้ยมันจะไม่มีแรงเอ้ยเดี๋ยวนอนหลับก็หายหรือว่าเดี๋ยวไปพักผ่อนก็ได้ไงคือบางทีเราก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เขาเรียกว่าประมาท ต่อการดูแลถ้าสมมุติเมื่อไหร่คุณง่วงคุณต้องหาที่พักเนี่ยอย่างเช่นคุณขับรถแล้วคุณรู้สึกมีอาการง่วงคุณต้องจอด หลับเลยนะที่ในที่ที่ปลอดภัยอย่างเช่นปั๊มน้ำมันที่เขาเปิด24ชั่วโมงอย่างเงี้ยร่างกายของเราก็เหมือนกันร่างกายของเราก็ต้องรีบพักผ่อนนะคะเพื่อที่จะทำไม ที่จะให้รักษาสมดุลในร่างกายที่ใช้ออกไปนั่นแหละเพราะบางทีเราไม่รู้หรอกแต่อาการเนี่ยมันจะออกบางคนหลับ อยากจะหลับมากเลยแต่เพราะอะไรเพราะมีเหตุผลว่า ก่อนหน้านี้ได้ใช้ร่างกายไปเยอะอย่างเช่นอาจจะไม่หลับอาจจะทำงาน หนัก นานนะ โดยที่ไม่ได้คิดไงว่าเราควรพักผ่อนบ้างนะคะ อันนี้ก็เห็นว่าพลังงานถึงแม้แต่เราจะได้รับจากพระเจ้าหรือว่ามีพลังงานภายในมีควอนตัมเยอะเอามาใช้แทน พลังงาน ความรู้สึกนึกคิดต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะมันก็ หายไปได้นะเพราะฉะนั้นการหายไปเนี่ย แสดงให้เห็นว่าพลังงานอันเนี้ย สามารถทำให้เรารู้สึกว่าเรา ร่างกายของเราจะรู้เลยว่าโอ๊ยพลังงานมัน โดนใช้ออกไปเนี่ยจะทำยังไงให้ที่จะเรารักษาสมดุลของพลังงานในตัวเราได้ก็ด้วยการพักผ่อนนะคะถามว่า คนที่มีอาชีพรักษาคนอื่นก็คือคุณหมอเนี่ย ถามว่า หลายๆคนก็ป่วยโดยที่อย่างเช่นว่า หลายคนก็เป็นอะไรมีอาการป่วยเป็นมะเร็งเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเพราะเหตุผลอะไรเพราะเหตุผลก็คือว่า ลืมดูแลตัวเอง ลืมเวลาที่จะ ดูแลตัวเองและหนึ่ง แม้กระทั่งเรื่องของ ชีวิตส่วนตัวก็ตาม พี่อุ๋มไม่ได้บอกพูดถึงเรื่องเดิมๆนะแต่ทีนี้บอกว่าชีวิตส่วนตัวของใครใครเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็คือต้องยอมรับอะเพราะมันเกิดไปแล้วเราไม่ต้องไปกังวลหรือคิดมากนะคะแต่ชีวิตที่จะมาถึงเนี่ยหมายความว่ายังไงหมายถึงว่าหนึ่งเราต้องทำไมรู้จักดูแลตัวเองรู้จักวิธีคิดเพราะความเครียดอ่ะมันเป็นการเครียดสะสมใช่ไหมมันเป็นความเครียดสะสมโดยที่ว่าเราจะเป็นนู่นเป็นนี่โดยที่เราไม่รู้เลยแล้วเราก็ไม่ค่อยรู้ถึง ต้นเหตุของโรคเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเกิดสาเหตุของโรคเนี่ยมันก็มีเรื่องของการสะสมมานานนะเพราะนั้นอยากเตือนทุกคนนะคะที่โดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองใหญ่นะคะให้พักผ่อนนะคะให้กลับบ้านนะคะบางคนก็บอกไหว ทำงานเสร็จไปเฮฮาต่ออย่างนี้นะคะไปสังสรรค์ต่ออันเนี้ยคือ ควรที่จะเอาเวลาสังสรรค์เนี่ยมาพักผ่อนนะคะอันนี้ อาจจะกำหนดสักอาทิตย์ละครั้งนะคะเราก็ต้องกำหนดนะคะให้มันเป็นรูทีนว่า อาทิตย์ละครั้งก็เพียงพอนะคะหรืออาทิตย์ละ2ครั้งอย่างนี้แต่ทีนี้หลายคนก็บอกว่า โอ๊ยมันใกล้กับบ้านมากเลยอะไรต่างๆอันนี้ก็ต้องเซตเวลานะคะที่จะพักผ่อนนอนหลับให้พอเพียงกับร่างกายเพราะไม่งั้นเนี่ยพอเวลาคุณ <coughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันก็จะต้องมาใช้เวลาที่จะรักษาดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราดูแลตัวเองไปก่อนรักษาตัวเองไปก่อนที่มันจะเกิดขึ้นค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะขอให้ทุกคนรักษาสมดุลในร่างกายแล้วก็ มีสุขภาพที่ดีค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะบ๊ายบาย